อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่าโอเคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะอ่าก็มาพบกันในคลิปที่สามสำหรับอ่าวันนี้แล้วนะครับอ่าซึ่งแอดก็มีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับอ่าซึ่งในคลิปนี้เนาะก็จะมีของยุคทับทิมทองแรงรวยนะครับ แต๋วจ๋าพารวย เลขวิ่งล่างอาจารย์พี แอดใบหอม และก็จะมีของอาจารย์เต๋านะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับ ก็ให้ดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันเนาะ แล้วก็ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขด้วยนะครับ อ่า เราไม่รอช้าเนาะ เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ อ่า เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลชุดแรกเนาะ เป็นข้อมูลของอาม่าให้ลาบนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาอาม่าให้ลาบก็ไม่เข้าเนาะ ในงวดหน้าเราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับ อ่า ซึ่งในงวดนี้ให้มาที่เด่นบนล่างจะมี เจ็ดแปด แล้วก็ หนึ่งแปด สองชุดเนาะ อ่า แล้วก็ชุดรองจะมีทั้งหมด สิบสอง ชุดด้วยกันนะครับ ก็จะมี เจ็ดเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดสาม หนึ่งสอง หนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งสาม เองนะครับ ส่วนชุดสามตัวให้มาที่ แปดเจ็ดเจ็ด และ แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ ทั้งหมด สอง ชุดด้วยกันนะครับ ใครที่ตามหาของอาม่าให้ลาบก็มาเซฟไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาม่าให้ลาบด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของฝันเป็นจริงนะครับ ซึ่งในงวดก่อนหน้านี้ก็ไม่เข้าเนาะ ในงวดหน้าเราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับ ซึ่งในงวดนี้ให้มาที่ชุดสามตัวบนทั้งหมดหนึ่งชุดด้วยกันเนาะ ก็จะมี ห้า สอง สาม ชุดเดียวนะครับ ส่วนชุดสองตัวให้มาที่ ห้า สอง สอง สาม แล้วก็ สาม ห้า นั่นเองนะครับ ใครที่ตามหาของฝันเป็นจริงก็มาเซฟไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากฝันเป็นจริงด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเด่นบนล่างชัดเจนนะครับซึ่งในงวดก่อนหน้านี้ก็ให้มาที่เด่นบนล่างจะมีหนึ่งแล้วก็สองนะครับ ให้เข้าสองหลักร้อยของสามตัวบนนั่นเองนะครับในงวดนี้ให้มาที่เด่นบนล่างจะมีเจ็ดแล้วก็แปดนะครับอ่าใครที่ตามหาของเด่นบนล่างชัดเจนก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนล่างชัดเจนด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของอาจารย์เต๋านะครับซึ่งในงวดก่อนหน้านี้ก็ไม่เข้าเนาะในงวดหน้าเราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ก็ให้มาที่ชุดสามตัวบนทั้งหมดห้าชุดด้วยกันนะครับก็จะมี สามสี่ศูนย์ สามเก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ และ ห้าสี่ศูนย์ นะครับใครที่ติดตามของอ่าชุดสามตัวอาจารย์เต๋าก็มาเซฟไว้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นของชุดสองตัวบนล่างอาจารย์เต๋าเช่นกันนะครับอ่าซึ่งในงวดนี้ให้มาที่อ่าวิ่งบนล่างจะเป็นศูนย์นะครับส่วนชุดสองตัวให้มาที่ สามศูนย์ สี่ศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์เนาะเน้นไปที่ เก้าศูนย์ ชุดเดียวนะครับอ่าแล้วก็ชุดกันให้มาที่ สามสี่ นะครับใครที่ตามหาของอาจารย์เต๋าก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เต๋าด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นของเลขเจาะใจลุงหวังนะครับซึ่งในงวดก่อนหน้านี้ก็ไม่เข้าเนาะหลังจากที่ให้เข้ามาหลายงวดแต่ในงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะครับอ่าในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับ ซึ่งในงวดนี้ให้มาที่เลขเด่นบนล่างจะมีเจ็ดและก็เก้าเนาะแต่ที่เน้นที่สุดก็จะเป็นเจ็ดนั่นเองนะครับส่วนชุดสองตัวให้มาที่ทั้งหมดแปดชุดด้วยกันนะครับก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็เก้าหกนะครับส่วนชุดสามตัวให้มาที่เก้าเจ็ดสองชุดเดียวเน้นๆเลยนะครับใครที่ติดตามของเลขเจาะใจลุงหวังก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเจาะใจลุงหวัง ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของคู่มือเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้าครบบนล่างเนาะแต่ให้เข้าเด่นบนห้าแล้วก็สองนะครับอ่าในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันนะครับ อ่าในงวดนี้ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะครับ ให้มาที่เลขตารางจะมี สอง ห้า หก สาม แปด และ เก้า นะครับ สมาชิกก็ลองไปจับคู่กันดูนะครับ ใครที่ตามหาของคู่มือเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก เดือน เจ็ด หกสาม ในงวดนี้ก็มาเซฟไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากคู่มือเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นของนกตาทิพย์เนาะในงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะครับ ในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับ ซึ่งในงวดนี้ให้มาที่วิ่งบนตัวเดียวจะเป็น ห้า นั่นเองนะครับ ส่วนชุด สอง ตัวบนล่างให้มาที่ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด แล้วก็ ห้าศูนย์ นะครับ ใครที่ตามหาของนกตาทิพย์ก็มาเซฟไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากนกตาทิพย์ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาจะเป็นของวิ่งบนตัวเดียวแอดไกรทองสูตรที่สองนะครับ อ่าซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้แอดได้นำมาแบ่งปันให้เป็นสูตรที่หนึ่งเนาะในคลิปนี้มาแบ่งปันให้เป็นสูตรที่สองนะครับอ่าซึ่งสูตรที่สองนี้ให้มาที่บนตัวเดียวจะเป็นเก้านั่นเองนะครับอ่าในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าห้าหลักสิบของสามตัวบนเนาะใครที่ตามหาของสูตรที่สองบนตัวเดียวแอดไกรทองก็มาเซฟไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากวิ่งบนตัวเดียวแอดไกรทองสูตรที่สองด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขเด่นบนล่างศาลาพักใจนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเด่นสามเนาะเข้าเด่นสามหลักหน่วยของอ่าสองตัวล่างนะครับ ในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันเลย อ่าในงวดนี้ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะครับ ให้มาที่เด่นบนจะมี ห้า แล้วก็ หก นะครับ และเด่นล่างให้มาที่ เจ็ด แล้วก็ แปด นั่นเองนะครับ ใครที่ตามหาของเลขเด่นบนล่างศาลาพักใจก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนล่างศาลาพักใจด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขวิ่งบนสูตรใหม่ของแอดทอนนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็คำนวณย้อนหลังเนาะก็ให้เข้าแปดหลักหน่วยของ สามตัวบนนั่นเองนะครับ ในงวดนี้ให้มาที่ วิ่งบนจะเป็นสี่นั่นเองนะครับใครที่ตามหาของวิ่งบนตัวเดียวเป็นสูตรใหม่ของแอดทอนก็มาเซฟไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากวิ่งบนตัวเดียว แอดทอนด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขวิ่งล่างอาอาจารย์พีนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าวิ่งล่างสามเนาะเข้าสามหลักหน่วยของสองตัวล่างนะครับ และนอกจากนี้ก็ให้เข้าชุดจับคู่สองตัวล่างด้วยนะครับ ให้เข้าสามแปดตัวกลับของสองตัวล่างเนาะในงวดนี้เราก็มารับชมกันต่อนะครับ อ่าในงวดนี้ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะครับ ให้มาที่วิ่งล่างจะมี หนึ่ง แล้วก็ สอง นั่นเอง แล้วก็ส่วนหลักหน่วยล่างก็จะมี สี่ ห้า หก แล้วก็ หนึ่ง นะครับ และเมื่อนำทั้งสองชุดนี้มาจับคู่ก็ได้ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง หก และ สอง หนึ่ง นะครับอ่าใครที่ตามหาของวิ่งล่างแล้วก็ชุดจับคู่ล่างอาจารย์พีก็มาเซฟไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาอาจารย์พีด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขเด่นบนล่างปี หกสาม อาจารย์ตีเล็กนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้มาที่เด่นบนล่างจะมี ห้า เก้า แล้วก็ สี่ นะครับ ก็ให้เข้า ห้า หลักสิบของ สามตัวบนเนาะในงวดนี้ก็ให้มาที่เด่นบนล่างจะมี สาม ห้า แล้วก็ แปด นั่นเองนะครับ ใครที่ตามหาของสูตรเด่นบนล่างปี หกสาม อาจารย์ตีเล็กก็มาเซฟไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนล่างอาจารย์ตีเล็กด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของมั่นใจมีแต่รวยรวยรวยหรือว่ารางวัลที่หนึ่งต้องมีนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้มาที่เลขท้ายสองตัวเนาะก็ให้เข้า แปดห้า ตัวกลับของสองตัวบนนะครับ แต่ว่าให้มาที่ล่างไปเข้าบนซะงั้นนะครับในงวดหน้าเราก็มาตามต่อกันเลย ในงวดนี้ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะครับ ให้มาที่ชุด สองตัวบนจะมี สี่หนึ่ง สี่สาม แปดสี่ แล้วก็ เก้าสี่ นะครับ และเด่นบนให้มาที่ สี่ ตัวเดียวนะครับ ส่วนเด่นล่างให้มาที่ สอง เนาะ แล้วก็ชุด สอง ตัวล่างให้มาที่ สองศูนย์ สองห้า หกสอง และก็ เจ็ดสอง นั่นเองนะครับ ใครที่ตามหาของมั่นใจมีแต่รวยรวยรวยหรือว่ารางวัลที่หนึ่งต้องมีก็มาเซฟไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก มั่นใจมีแต่รวยรวยรวยด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นของเลขชุดสามตัวหลวงพ่ออำนวยนะครับอ่าซึ่งในงวดนี้ก็มาวางให้แล้วนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าสองแปดห้า สามตัวโต๊ดเนาะอ่าในงวดนี้ให้มาที่เด่นบนจะมีสามแล้วก็สี่นะครับและเด่นล่างให้มาที่หกนั่นเอง และชุดสามตัวให้มาทั้งหมดหกชุดด้วยกันเนาะก็จะมีสาม สาม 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 สี่ สาม ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ สาม สาม เก้า สาม สาม และ เก้า สี่ สาม นะครับส่วนชุดสองตัวบนล่างให้มาที่ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ สาม หก หนึ่ง หก สี่ หก ห้า แล้วก็ หก หก นั่นเองนะครับใครที่ตามหาของชุดสามตัวหลวงพ่ออำนวยก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหลวงพ่ออำนวยด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของยุคทับทิมทองแรงรวยนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเด่นบน อ่าห้าเนาะและก็ให้เข้าเด่นล่างสามนะครับและนอกจากนี้ก็ให้เข้าแปดสาม สองตัวล่างตรงๆเลยนะครับอ่าในงวดหน้าเราก็มารับชมพร้อมกันเลย อ่าในงวดนี้ประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับให้มาที่เด่นบนล่างจะมีสาม ห้า แปด เจ็ด แล้วก็สองนะครับส่วนชุดสองตัวที่เน้นที่สุดก็จะมี เจ็ดสองชุดเดียวนะครับส่วนชุดสามตัวให้มาที่ สาม เจ็ด สอง ห้า หก สอง หก สาม สอง แปด ห้า เจ็ด แปด ห้า สอง และ สาม แปด เจ็ด นะครับส่วนชุดสองตัวให้มาที่ สาม สอง ห้า สอง หก สอง ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ห้า แล้วก็ แปด สอง นั่นเองนะครับใครที่ตามหาของยุคทับทิมทองแรงรวยก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากยุคทับทิมทองแรงรวยด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของแต๋วจ๋าพารวยนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าสามแปดตัวกลับของสองตัวล่างเนาะอ่าในงวดนี้เราก็มารับชมกันต่อนะครับ อ่าในงวดนี้ประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับให้มาที่เด่นบนล่างจะมีหนึ่ง ห้า และก็เก้านะครับส่วนชุดสองตัวให้มาทั้งหมดสิบสองชุดด้วยกันนะครับก็จะมี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก แล้วก็ เก้า เจ็ด นะครับส่วนชุดสามตัวให้มาทั้งหมดสิบสองชุดเช่นกันเนาะก็ให้มาตามนี้เลยนะครับก็สามารถแคปหน้าจอหรือว่าจดไปพร้อมๆกันเลยนะครับและก็ชุดระวังเบิ้ลให้มาที่ หนึ่ หนึ่ง ห้าห้า แล้วก็ เก้าเก้า เนาะ อ่าใครที่ตามหาของแต๋วจ๋าพารวยก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแต๋วจ๋าพารวยด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของแอดใบหอมนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานี้ก็ให้เข้าห้าแปด สองตัวบนตรงๆเลยนะครับส่วนชุดสามตัวก็เกือบจะเข้าเนาะพลาดไปแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับในงวดหน้าเราก็มาตามต่อกันเลย อ่าในงวดนี้ประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับให้มาที่ชุดสามตัวบนทั้งหมดสองชุดด้วยกันเนาะก็จะมีห้าเจ็ดสามและสี่เจ็ดสองนะครับส่วนชุดสองตัวบนให้มาที่เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสองนะครับสองตัวล่างให้มาที่สองหกแล้วก็สองเจ็ดนั่นเองใครที่ตามหาของแอดใบหอมก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดใบหอมด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขวิ่งตัวเดียวแอดหมื่นบุพเพสันนิวาสนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าวิ่งบนแปดและให้เข้าวิ่งล่างแปดเช่นกันนะครับอ่าในงวดนี้ก็มาค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับอ่าเราก็มารับชมพร้อมกันเลย อ่าในงวดนี้ประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับให้มาที่วิ่งบนล่างตัวเดียวจะเป็นสองนั่นเองเนาะอ่าก็ในงวดนี้ค่อนข้างมาเร็วนิดหนึ่งนะครับและให้มาเป็นรูปแบบใหม่ของแอดหมื่นเนาะอ่าใครที่ตามหาของเลขวิ่งตัวเดียวแอดหมื่นบุพเพสันนิวาสก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งตัวเดียวแอดหมื่นบุพเพสันนิวาสด้วยนะครับ อ่าแอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ